สวัสดีค่ะ วันนี้จู้จี้จุกจิกขอนำเสนอ five tenses you need to know หรือ ห้ากาลที่คุณต้องรู้ ประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย ประกอบไปด้วย present simple, present continuous, present perfect, past simple แล้วก็ future simple นะคะ อันแรกเลยค่ะ present simple โครงสร้างของเขาจะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง Gumiho reads newspapers every day. Gumiho อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวัน สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ present simple ตัวอย่างนี้จะเป็นกิจวัตรค่ะ นั่นก็คือเล่าว่า Gumiho เนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันเลย เมื่อวานก็อ่าน วันนี้ก็อ่าน พรุ่งนี้ก็อ่าน เมื่อรืนก็อ่านนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ present continuous โครงสร้างของเขาจะเป็น subject บวก is am are บวก verb ing. Puka is reading a book. พุก้ากำลังอ่านหนังสือ สำหรับตัวอย่าง present continuous นี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่พุก้ากำลังทำอยู่ นั่นก็คือพุก้ากำลังอ่านหนังสือนั่นเอง ต่อมาค่ะ present perfect present perfect นะคะ structure ของเขาจะเป็น subject บวก has have บวก verb ช่องที่สาม Dexter has just finished two books. Dexter เพิ่งอ่านหนังสือจบสองเล่ม สำหรับตัวอย่าง present perfect นี้นะคะ นั่นก็คือ Dexter เนี่ยเพิ่งอ่านหนังสือเสร็จนั่นเอง Past simple โครงสร้างของ past simple จะเป็น subject บวก verb ช่องที่สอง Creamy watched a movie last night. Creamy ได้ดูหนังเมื่อคืน สำหรับตัวอย่าง past simple นี้นะคะ Creamy ได้ดูหนังไปเมื่อคืน นั่นก็คือกิจกรรมที่จบไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ future simple โครงสร้างของเขาจะเป็น subject บวก verb infinitive. Golf will play video games all night. Golf จะเล่นวิดีโอเกมทั้งคืน สำหรับตัวอย่างของ future simple นี้นะคะ นั่นก็คือการคาดการณ์ว่าเนี่ยคืนเนี่ยทั้งคืนเลย Golf จะเล่นวิดีโอทั้งคืนเลยนะคะ และนี่คือตัวอย่างบางส่วนที่เราได้ดึงมาสรุปในคลิปสั้นนี้นะคะสำหรับใครที่อยากอ่านแบบละเอียดมากขึ้นนะคะ ตัวอย่าง เยอะมากขึ้นนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์ at จู้จี้จุกจิกได้นะคะ มาขอไฟล์ พี ดี เอฟ five tenses you need to know นะคะ ไฟล์ พี ดี เอฟ นี้จะเป็น beta version นะคะ นั่นก็คือไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะคะ แต่ว่าละเอียดกว่าคลิปนี้ ก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ at จู้จี้จุกจิกค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ ก็จะมีพูดถึง grammar เปรียบเทียบ tenses นะคะ แล้วก็เนื้อหากระชับเข้าใจง่ายค่ะ